สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มดาราตัวประกอบเสียชีวิตปริศนาหลังล้มวูบหมดสติในห้องน้ำปั๊มน้ำมันจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางแก้วสมุทรปราการได้รับแจ้งมีชายเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุภายในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ริมถนนบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าชลบุรีหลักกิโลเมตรที่หกตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและมูลนิธิป่อเต็กตึงโดยในที่เกิดเหตุช่องทางเดินภายในห้องน้ำชายปั๊มน้ำมันดังกล่าวพบร่างชายสูงอายุนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นทางเดินในห้องน้ำทราบชื่อภายหลังชื่อนายชาติชายธรรมธนารักษ์อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์ตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใดในตัวผู้ตายพบกระเป๋าสตางค์สีดำภายในกระเป๋าพบเงินสดจำนวนหนึ่งและเอกสารต่างๆอยู่และรีโมทกุญแจรถยนต์จึงนำมาทดลองกดพบว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลยี่ห้อ Isuzu Mu X สีดำจอดอยู่หน้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่จึงได้มอบร่างผู้เสียชีวิตให้มูลนิธิส่งชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรามาสมุทรปราการผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคล้ายมีคนล้มภายในห้องน้ำที่อยู่ติดกันเสียงดังมากตนจึงรีบเปิดประตูออกมาดูและพบว่าประตูห้องน้ำที่อยู่ติดกันไม่ได้ล็อกตนจึงได้พยายามตะโกนถามคนที่อยู่ด้านในว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจะให้ช่วยเหลืออะไรไหมแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจึงใช้มือดันประตูเข้าไปดูก็ได้พบว่าชายดังกล่าวลงไปนอนหมดสติอยู่กับพื้นห้องน้ำจึงพยายามลากตัวผู้ตายออกมาด้านนอกที่ทางเดินและรีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าสายด่วนกู้ชีพเพื่อให้มาช่วยเหลือทั้งนี้เมื่อกู้ชีพมาถึงพบชายคนดังกล่าวเสียชีวิตก่อนแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าหลังจากที่ผู้ตายปลดทุกข์เสร็จแล้วจึงปลดกลอนและเตรียมจะเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำแต่เกิดหัวใจวายเฉียบพลันจึงทำให้หมดสติล้มลงไปนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำและเสียชีวิตดังกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก G-News ขอบคุณครับ